เจ้าของร้านกาแฟทุกท่านครับ เคยสงสัยไหมว่าเมนูไหนในร้านของคุณที่สร้างกำไรได้อย่างแท้จริง และเมนูไหนที่อาจกำลังเป็นภาระด้านต้นทุน โดยที่คุณไม่รู้ตัว การมีเมนูที่หลากหลายอาจดูน่าสนใจ แต่หากคุณไม่สามารถควบคุมต้นทุน และวิเคราะห์ยอดขายของแต่ละเมนูได้อย่างแม่นยำ ก็อาจทำให้คุณพลาดโอกาสในการเพิ่มประสิทธิภาพ และทำกำไรสูงสุดให้กับธุรกิจได้ครับ การมีเมนูที่หลากหลายอาจดูน่าสนใจ แต่หากคุณไม่สามารถควบคุมต้นทุน และวิเคราะห์ยอดขายของแต่ละเมนูได้อย่างแม่นยำ ก็อาจทำให้คุณพลาดโอกาสในการเพิ่มประสิทธิภาพ และทำกำไรสูงสุดให้กับธุรกิจได้ครับ ในทางวิชาการ เรามีแนวคิดที่เรียกว่า Menu Engineering ซึ่งเป็นกระบวนการในการวิเคราะห์เมนู เพื่อเพิ่มผลกำไรสูงสุด โดยพิจารณาจาก 2 ปัจจัยหลักคือ ความนิยม และอัตรากำไรของแต่ละเมนู การจัดหมวดหมู่เมนูออกเป็นดาวเด่น ม้าแข่ง ปริศนา และม้าเห่า จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ว่าจะโปรโมทเมนูใด ปรับปรุงเมนูใด หรือแม้แต่ตัดเมนูใดออกจากรายการ เพื่อให้เมนูทั้งหมดทำงานร่วมกัน เพื่อสร้างผลกำไรสูงสุดให้ร้านของคุณ Rose Coffee SuperApp ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเครื่องมือสำคัญในการทำ Menu Engineering ให้กับร้านของคุณ ระบบของเรามีฟังก์ชันที่ช่วยให้คุณบันทึก Costing per Serving หรือการคำนวณต้นทุนต่อแก้วได้อย่างละเอียด ทำให้คุณทราบต้นทุนที่แท้จริงของกาแฟทุกเมนูที่คุณนำเสนอได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้แดชบอร์ดวิเคราะห์ยอดขายใน SuperApp ยังแสดงข้อมูลความนิยมของแต่ละเมนูได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนที่ลูกค้าสั่งบ่อยที่สุด หรือเมนูไหนที่กำลังตกเทรนด์ การมีข้อมูลเหล่านี้อยู่ในมือ จะทำให้คุณสามารถปรับปรุงเมนู วางแผนการตลาด และควบคุมต้นทุนได้อย่างชาญฉลาด นำไปสู่การเพิ่มกำไรให้กับร้านของคุณได้อย่างยั่งยืน การบริหารเมนูไม่ใช่เรื่องของการคิดสร้างสรรค์ แต่คือการตัดสินใจทางธุรกิจที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล และ Rose Coffee SuperApp คือผู้ช่วยที่จะทำให้การออกแบบเมนูของคุณ เป็นไปอย่างมีกลยุทธ์ และสร้างกำไรสูงสุดครับ